ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 22 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้ก็มาจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในมรรควรรค เรื่องนางกิสาโคตมี เรื่องก็มีอยู่ว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภนางกิสาโคตมี แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า ตังปุตตะปะสุสัมมัตตังเป็นต้น ความพิสดารว่าในกรุงสาวัตถีมีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สินเงินทองมากมายถึง 40 โกฏ แต่ต่อมาทรัพย์เหล่านั้นกลายสภาพเป็นถ่านไปทั้งหมด ก็คือเกิดไฟไหม้นะคะ แล้วก็ทำให้สภาพทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยถูกเผาเป็นถ่านไป เศรษฐีก็เกิดความเสียดาย เศร้าโศกเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอมไปจากเดิม ทีนี้มีสหายคนหนึ่งก็มาเยี่ยมเยียน ได้ทราบสาเหตุความทุกข์ของเศรษฐีแล้ว จึงแนะนำอุบายที่จะให้ถ่านเหล่านั้นกลับกลายเป็นเงินเป็นทองตามเดิม โดยแนะนำว่า แน่สหาย ท่านจงนำถ่านทั้งหมดนี้ ออกไปวางที่ริมถนนในตลาด ทำทีประหนึ่งว่านำสินค้าออกมาขาย ถ้ามีคนผ่านไปมาแล้วก็พูดว่า คนอื่นๆเขาขายผ้า ขายน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เป็นต้น เหตุใดท่านกลับเอาเงินเอาทองมานั่งขาย ถ้าคนที่พูดนั้นเป็นหญิงสาว ท่านก็จงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้ แล้วมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่เธอ ท่านจงอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับเธอนั้น แต่ถ้าคนที่พูดเป็นชายหนุ่ม ท่านก็จงยกธิดาของท่านให้แก่เขา แล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้แก่เขาโดยทำนองเดียวกัน เศรษฐีได้ฟังสหายแนะนำแล้วก็เห็นด้วย จึงทำตามสหายแนะนำทุกอย่าง ชาวเมืองที่ผ่านมาต่างก็พูดกันว่า คนอื่นๆเขาขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เป็นต้น แต่ท่านกลับมานั่งขายถ่าน เศรษฐีตอบว่า ก็เรามีแต่ถ่านอย่างเดียว สิ่งอื่นๆของเราไม่มี นางกีสาโคตมีนั้น ถือกำเนิดในสกุลคนเข็ญใจ อยู่ในกรุงสาวัตถี บิดามารดาตั้งชื่อให้นางว่าโคตมี แต่เพราะความที่นางเป็นผู้มีรูปร่างผอมบอบบาง คนทั่วไปจึงพากันเรียกนางว่ากีสาโคตมี วันนั้นนางกีสาโคตมีเดินเข้าไปธุระในตลาด เห็นเศรษฐีแล้วก็นึกประหลาดใจ จึงถามว่า คุณพ่อ คนอื่นๆเขาขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เป็นต้น แต่ทำไมคุณพ่อกลับเอาเงินเอาทองมาขายเล่า เศรษฐีก็กล่าวว่า เงินทองที่ไหนกันแม่หนู นางก็ตอบว่า คุณพ่อ ก็ที่กองอยู่นี่ไง พูดแล้ว นางก็กอบเต็มมือให้เศรษฐีดู ทันใดนั้น เศรษฐีเห็นถ่านในกำมือนางกลายเป็นเงินเป็นทองจริงๆ จากนั้นเศรษฐีก็ได้สอบถามถึงสถานที่อยู่และตระกูลของนาง แล้วได้สู่ขอนางมาทำพิธีอาวาหะมงคลกับบุตรชายของตน แล้วมอบทรัพย์ 40 โกฏินั้นให้แก่นาง ทรัพย์เหล่านั้นก็กลับเป็นเงินเป็นทองดังเดิม นางได้อยู่ร่วมกับสามีจนมีบุตรคนหนึ่ง ในขณะที่บุตรของนางอยู่ในวัยพอเดินได้เท่านั้น ก็ถึงแก่ความตาย นางห้ามมิให้คนนำบุตรของนางไปเผา หรือไปทิ้งในป่าช้า เพราะนางไม่เคยเห็นคนตาย จึงอุ้มร่างบุตรชายที่ตายแล้ว เที่ยวเดินตามบ้านเรือนต่างๆ โดยความเป็นบ้าเพราะความเศร้าโศก แล้วก็ร้องขอว่า ขอท่านโปรดให้ยาแก่ลูกชายของข้าด้วยเถิด ผู้คนทั้งหลายก็พากันบริภาษด่าว่า จะเอายาแก่คนตายมาแต่ไหน นางคงเป็นบ้า แล้วเที่ยวหายารักษาคนตายให้ฟื้น ครั้งนั้น อุบาสกผู้มีปัญญาคนหนึ่ง เห็นกิริยาของนางแล้ว ก็คิดว่า นางคงจะมีบุตรคนแรกจึงรักบุตรมาก และคงไม่เคยเห็นคนตาย จึงไม่รู้ว่าความตายเป็นอย่างไร หญิงคนนี้มีจิตฟุ้งซ่านเพราะโศกเศร้าถึงลูกชาย พระทศพลเท่านั้นจักทรงรู้ยาสำหรับหญิงผู้นี้ จึงกล่าวว่า แม่คุณ ฉันเองก็ไม่รู้จักยารักษาลูกของเธอหรอก แต่พระสมณโคดมขณะนี้ประทับอยู่ที่พระเชตวัน จงไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทูลถามถึงยาสำหรับรักษาบุตรของนางสิ นางรู้สึกดีใจที่ทราบว่ามีคนสามารถรักษาบุตรของนางให้หายได้ จึงอุ้มบุตรรีบเดินทางไปพระเชตวันวิหาร เมื่อถึงพระวิหารแล้ว นางก็เข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงประทานยาสำหรับลูกชายของข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าทรงเห็นอุปนิสัยของนาง จึงตรัสว่า ไปสิ นางจงเข้าพระนคร หาเรือนหลังใดที่ไม่เคยมีคนตาย แล้วจงนำเมล็ดผักกาดจากเรือนหลังนั้นมา ก็หมายความว่าให้นางนั้นเข้าไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่จะได้จากบ้านที่ไม่เคยมีคนตาย เพื่อจะมาเป็นเครื่องปรุงยาให้ ในดวงจิตของนางก็คิดว่าของนั้นหาไม่ยาก นางก็จึงรับพระพุทธดำรัสว่า ดีละพระเจ้าข้า แล้วนางก็เข้าไปยังพระนคร เข้าไปเรือนหลังแรกก็เอ่ยปากขอว่า พระศาสดาโปรดให้ข้านำเมล็ดผักกาดไปเพื่อทำยาสำหรับลูกชายของข้า ถ้าในเรือนหลังนี้ไม่เคยมีใครๆตาย โปรดให้เมล็ดผักกาดแก่ข้าด้วยเถิด คนในเรือนหลังนั้นก็กล่าวว่า ใครเล่าจะสามารถนับคนที่ตายไปแล้วในเรือนหลังนี้ได้ นางก็ไปถามในเรือนหลังที่สองที่สามเรื่อยๆไป ด้วยพุทธานุภาพ นางก็หายบ้าอยู่ในปกติจิต จึงคิดว่าประโยชน์อะไรด้วยเมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้น พอกันทีสำหรับเมล็ดพันธุ์ผักกาดในที่นี้ นางคิดว่า ธรรมเนียมนี้นี่แหละ คงจักมีทั่วพระนคร ความจริงนี้คงจักเป็นข้อที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์ด้วยหวังดี ทรงเห็นแล้วก็ได้ทำความสลดสังเวชใจ ก็คือนางเข้าใจแล้วนะคะว่าความตายเป็นอย่างไร และคนที่ตายก็ไม่ใช่จะตายเฉพาะลูกของเธอเท่านั้น ทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตายเหมือนกันหมด จากนั้นนางจึงทิ้งบุตรของนางไว้ที่ป่าช้าผีดิบ แล้วกล่าวคาถาว่า ธรรมคืออนิจจตา ความไม่เที่ยง ไม่ใช่เป็นธรรมของชาวบ้าน ไม่ใช่เป็นของชาวนิคม และไม่ใช่ของตระกูลหนึ่ง หากแต่เป็นธรรมของชาวโลกทั้งหมด รวมทั้งเทวโลกด้วย เมื่อนางกล่าวเช่นนี้แล้วก็ไปเฝ้าพระศาสดา ก็คราวนั้นพระศาสดาตรัสถามนางว่า กิสาโคตมี เมล็ดพันธุ์ผักกาดประมาณหยิบมือหนึ่งท่านได้แล้วหรือ กิสาโคตมีทูลว่าไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะในบ้านทั้งสิ้นคนตายแหละมีมากกว่าคนเป็นอยู่ ขอพระองค์ทรงโปรดเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ด้วยเถิด ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับนางว่า ท่านเข้าใจว่าบุตรของเราเท่านั้นตายแล้ว ความตายนั้นเป็นธรรมเที่ยงแท้ของสรรพสัตว์ เพราะมีมัจจุราชฆ่าสรรพสัตว์ผู้มีอัธยาศัยยังไม่เต็มเปี่ยมเท่านั้น แล้วก็ซัดลงไปในสมุทรก็คืออบาย ดุจห้วงน้ำใหญ่ ฉะนั้นดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงพระธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า ตัง ปุตฺตปสุสมมตฺตํ พยาสตฺตมนสํ นลํ สุตตัง คามัง มะโห โควะ มจฺจุ อาทายะ คจฺฉติ แปลความว่า มัจจุ พานระนั้น ผู้มัวเมาในบุตรและปศุสัตว์ ผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆไป เหมือนห้วงน้ำใหญ่ พัดพาเอาชาวบ้าน ผู้มัวหลับไหลไป ตรงนี้อรรถกถาจารย์ท่านอธิบายบทว่า ตังปุตตะ ปุสุสัมมัตตังว่า คนที่ได้บุตรและสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย ซึ่งถึงพร้อมด้วยรูปและกำลังเป็นต้นแล้ว ก็มัวเมาก็คือประมาทแล้วว่า บุตรของเรามีรูปร่างสวย มีกำลังสมบูรณ์ ฉลาดสามารถในกิจทุกอย่าง และสัตว์เลี้ยง เช่นโคของเรามีรูปงาม ปราศจากโรค สามารถนำของไปได้มาก หรือแม่โคของเรามีน้ำนมมากเป็นต้น ส่วนบทว่า พยาสัตตมนสัง หมายความว่าชื่อว่าเป็นผู้คล่องแล้วในอารมณ์และบริขารอันตนได้แล้ว หรือยังปรารถนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ดังนั้นตรงนี้หมายความว่า มัจจุคือความตาย ย่อมพาคนทั้งหลายนั้น ซึ่งเป็นผู้มีความประมาทอยู่ด้วยบุตรและสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย เป็นผู้ติดข้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆนั้น คือเป็นผู้มีอัธยาศัยเต็มเปี่ยมไปด้วยตัณหา ให้ลงไปในห้วงน้ำใหญ่ก็คืออบายภูมิ เหมือนกับกระแสน้ำหลากขนาดใหญ่พัดพาเอาชาวบ้าน ที่มัวหลับไหลอยู่ไปสู่มหาสมุทร ทั้งที่ลึกและกว้างฉะนั้น เมื่อจบคาถา นางก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นางได้ทูลขอบัพพชาแก่พระศาสดา พระศาสดาทรงอนุญาตให้บัพพชาในสำนักของภิกษุณี นางถวายบังคมพระศาสดา ทำประทักษิณเวียนขวาสามรอบ แล้วไปสำนักภิกษุณี เมื่อนางบัพพชาอุปสมบทแล้ว ก็ทำโยนิโสมนสิการ และเจริญวิปัสสนาอยู่มิได้ขาด วันหนึ่ง พระเถรีทำความสะอาดโลงอุโบสถ เห็นแสงประทีปที่จุดอยู่ลุกโพลงขึ้น แล้วหรี่ลงสลับกันไป นางจึงถือเอาดวงประทีปนั้นเป็นอารมณ์กรรมฐาน ว่าสัตว์โลกก็เหมือนกับแสงประทีปนี้มีเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ผู้ถึงพระนิพพานไม่เป็นเช่นนั้น ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ภายในพระคันธกุฎี ทรงทราบด้วยพระญาณว่า นางกำลังยึดเอาเปลวดวงประทีปเป็นอารมณ์กรรมฐานอยู่นั้น พระศาสดาจึงทรงแผ่พระรัศมีไปปรากฏประหนึ่งว่า พระองค์ประทับนั่งตรงหน้าของนาง แล้วก็ตรัสว่า อย่างนั้นแหละโคตมี สัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นและดับไปเหมือนเปลวดวงประทีปนี้ แต่ผู้ถึงพระนิพพานแล้วย่อมไม่ปรากฏอย่างนั้น ความเป็นอยู่แม้ชั่วขณะเดียวของผู้เห็นพระนิพพาน ย่อมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ตั้ง100 ปีของผู้ที่ไม่เห็นพระนิพพานนั้น แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า ก็ผู้ใดไม่เห็นบทอันไม่ตาย พึงเป็นผู้อยู่สิ้น100 ปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นอมตะบท ยังประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้น เมื่อจบพระคาถา นางก็ได้บรรลุพระอรหัตผล ดำรงตนเป็นพระเถรีผู้เคร่งครัดในการใช้สอยเครื่องบริขาร ยินดีครองผ้าไตรจีวรที่มีสีปอนปอนและเศร้าหมอง เที่ยวไปทุกหนทุกแห่ง ครั้งนั้น พระศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร กำลังทรงสถาปนาพระภิกษุณีทั้งหลายไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะตามลำดับ ก็ทรงสถาปนาพระเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าเหล่าภิกษุณีในฝ่ายผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง ในการจบพระธรรมเทศนา พระธรรมเทศนานั้นก็ได้มีประโยชน์แม้แก่บุคคลผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แล เรื่องนางกิสาโคตมีก็จบลงนะคะ ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญ การค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัยเป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ